สวัสดีค่ะ ปุ๊กค่ะ Zoey ค่ะ Zoey ทรงสวยนะคะ ครอสบอดี้ที่มีความยืดหยุ่นปลดสายสะพายออกได้ และเป็น 3 ช่องจุดเด่นใหญ่ๆ นี่คือ Zoey รุ่นที่พี่ๆรอคอยมากที่สุดนะคะ สวยหรูหราค่ะ แล้ววันนี้ปุ๊กมีโปรมาฝากแน่นอนค่ะ ในราคาโปรลดพิเศษ ลดเหลือ 2,790 บาทนะคะ จากราคาปกติของ Zoey ทรงสวยนี้คือ 2,990 บาท พร้อมตุ๊กตาพวงแถมเกรดพรีเมียมหน้าตาน่ารักแบบนี้ค่ะ พี่เลือกได้ฟรี 1 ชิ้นนะคะ พี่มินจะส่งภาพให้ดูเพิ่มเติมค่ะ และจัดส่งให้ฟรี EMS ค่ะ ในรอบผลิตนี้นะคะ ที่ปุ๊กมาเปิดตัวในโปรลดและแถมนี้ทั้งหมดนะคะ มีสีใหม่มาเพิ่ม 3 สี และมีสีที่พี่เลือกได้ทุกสีสวยมาก สวยคลาสสิกมากๆค่ะ 12 สีค่ะ ปุ๊กขอพาไปดูในแต่ละสีพร้อมๆกันนะคะ สีที่ปุ๊กสะพายครอสบอดี้อยู่นี้คือสีกรมท่า สีน้ำเงินเข้ม สี blue sapphire ค่ะ มันเงาหรูหราแบบนี้ครอสบอดี้ปรับระดับสั้นยาวได้ด้วยสายเนื้อไนลอนทอนิ่มเกาะบ่าอยู่แน่นอน มันเงาหรูหราแบบนี้ สวยหรูมากๆค่ะ นี่คือกรมท่า blue sapphire ค่ะ สีถัดมานะคะ ivory beige ค่ะ เบจเรียบหรูดูดี เนื้อออกเนื้อ matte หรูหราเบาๆ คุมโทนความสุภาพ ความสวยหรูนะคะ นี่คือ ivory beige ถ้าอยู่กับกรมท่านี้จะเห็นสี ivory beige ชัดเจนว่าเรียบหรูเบาๆมากๆ ivory beige ค่ะ สี cherry red ค่ะ สวยสดใส แอบเปรี้ยวได้ใจและที่สำคัญเขาช่วยขับสีผิวให้ดูขาวผ่องสดใสมากๆ สดใสเบอร์สุด ต้อง cherry red แดง cherry red ของ Candy Flower เพราะมีความหรูหราในเนื้อเม็ดสีมันเงาใน texture ในตัว ที่อยู่บนเนื้อผ้าเนื้อไนลอน reflex เกรดพรีเมียมนะคะ เนื้อไนลอนนี้มีความหรูหราเม็ดสีมันเงาแน่นแบบนี้พี่เห็น 2 สีสวยๆแบบนี้แล้ว เนื้อไนลอน reflex เท่านั้นค่ะ cherry red นะคะ สีม่วงพลัมน่ารักได้ความดูน่ารักได้ความดูสดใส และไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะสำหรับสีม่วงพลัมของ Candy Flower เนื้อเม็ดสีมันเงามากๆ พี่จะเห็นมันเงาประกายมากๆนะคะ นี่คือคุณสมบัติที่อยู่บน texture ของเนื้อไนลอน reflex นั่นเอง และเห็นความเป็นทรงตึงๆแบบนี้เหมือนทรงกล่องทรงบล็อกนะคะ แต่ไม่ใช่เลยค่ะ นี่คือความดีงามของตัวผ้าเป็นผ้าล้วนๆนะคะ ทั้งใบ ตึงเป็นมุมเป็นทรงแบบนี้ เพราะเขามีความเหนียวและความหนาพอประมาณที่ทำให้กระเป๋าเป็นทรงอยู่แล้วต้อง texture นี้เลยค่ะ นี่คือสีม่วงพลัมนะคะ ความมันเงาหรูหราไม่พอเนื้อเม็ดสีแน่นเต็มใบแบบนี้ ขับสีผิวให้ดูขาวผ่องทุกสีดูดีมากๆ น้ำตาลคาราเมลบราวน์ค่ะ เนื้อเม็ดสีแน่นมันเงาหรูหราคลาสสิกค่ะ ต้องเนื้อไนลอน reflect เกรดพรีเมียม และที่สำคัญยังกันน้ำได้ 90% นะคะ ดูขาวผ่องมากๆเลย ใช้เป็น catch bag ได้แบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ Zoey ของปุ๊ก crossbody สะพายไว้อยู่ในสีกรมท่า blue sapphire ให้ดูนะคะ และเป็น catch bag ได้แน่นอนใน ถือแบบนี้ถือสวยแบบนี้นี่คือสีน้ำตาล caramel brown ค่ะ ทุกขอบมุมตัดหนังวัวแท้นะคะ หนังแท้ 100% น้ำตาล caramel brown ค่ะ สี Sand Castle ค่ะ step ไล่ step ให้พี่ 12 สีนี้มีสีพี่สามารถเลือก 1 สีได้ถูกใจแน่นอนค่ะ สี Sand Castle เรียบหรูดูดีประกายเบาๆ ถึงความดูผู้ดี แอบลุกดูแอบดูแพงดูไฮโซนะคะ สี Sand Castle ค่ะ หวานได้สุภาพได้ดูดีมากๆค่ะสำหรับสีนี้ สี Cedar Bronze ค่ะ เบจกลางๆค่ะ หมุนตัวทางนี้เหมือนเขียว หรือน้ำตาลอ่อน นี่คือเสน่ห์ของเนื้อไนลอน reflect เกรดพรีเมียมที่เล่นกับแสงมากๆ และสี Cedar Bronze ได้หลายเฉด ในมุมมองในแสงที่ตกกระทบแตกต่างกันนะคะ ชัดเจนขึ้นไหมคะ สำหรับ Cedar Bronze และกรมท่าแบบนี้ Cedar Bronze ค่ะ ขอเทียบนิดนึงใน Cedar Bronze และสีเขียวค่ะ สีเขียวเข้ม สีเขียวใบไม้ สีเขียว leafy green สีเขียวไฮโซ และเป็นสีเขียวเหนียวซับสำหรับพี่ๆ ท่านไหนที่ถูกโฉลกกับสีเขียวนะคะ สีเขียว leafy green ของ Candy Flower สวยมากๆค่ะ มันเงาหรูหราไม่เหมือนใคร สวยมาก ตัดหนังวัวแท้นะคะในทุกขอบมุม 3 ใบแน่นๆ จุดเด่นแบบนี้อยู่ในร่างเดียวของ Zoey เป็นรุ่นที่ใช้ดีแล้วจุมากๆค่ะ สีเขียว leafy green ค่ะ สีแดงไม่แจ๊ดแดงไม่แปดค่ะ สีแดง Plum Red Gold ของ Candy Flower หรูหรา ภูมิฐาน ดูดี และที่สำคัญยังช่วยขับสีผิวนะคะ ให้ดูขาวผ่องมากๆ แดง Plum Red Gold ของ Candy Flower สวยมาก มันเงา มันเงามากๆ สองเฉดสีนี้จะเห็นความมันเงา สีแดง Plum Red Gold และสีกรมท่า Blue Sapphire ค่ะ สีเทา Anchor Grey มันเงาหรูหราไม่เหมือนใครอีกแล้วแน่นอนนะคะ เพราะทุกเฉดสีนี้ สวยคลาสสิก คัดมาแล้วเลือกมาแล้วนะคะ catch bag แบบนี้ สีเทาเป็นจุดเด่นมากๆใน สีดำนะคะที่เป็นหนังวัวแท้ตัดทำให้ชูตัว texture ของเนื้อไนลอน reflect ออกมาได้มันเงาหรูหราแบบนี้ นี่คือสีเทา Anchor Grey ค่ะ และขนาดของ Zoey คือน่าใช้อยู่แล้วนะคะ ใน3เหมือน 3 ใบแบบนี้อยู่ในร่างเดียวของ Zoey นี้นะคะ ในขนาดที่ความกว้าง 9 นิ้วนั่นเองใช้ดีมากๆ นี่คือสีดำ ใช้ง่ายใช้ได้ทุกโอกาส สีดำมันเงาหรูหราที่สุดเข้ากันได้ดีมากๆกับสีทองอ่อนเกรดพรีเมียมนะคะนี่คือสีดำ Onyx Black เนื้อเม็ดสีแน่นมันเงาหรูหราเต็มใบขอเทียบในดำและกรมท่า น่าจะเห็นความมันเงาของทั้งสองสีว่าหรูหรา ได้ลุคที่ดูไฮโซ ดูมีเสน่ห์มากๆสีกรมท่าค่ะและสีดำ Onyx Black ค่ะ สีสุดท้ายนะคะใน 12 สีในรอบผลิตนี้ที่มารวมสีให้พี่ๆได้เลือกมากกว่า 1 สี ทั้งหมด 12 สีและทุกสีสวยมากปุ๊กย้ำเลยว่าทุกสีเป็นสีคลาสสิกเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายและทุกสีขับสีผิวด้วยสีให้ดูขาวผ่องด้วยนะคะสีชมพู Cape Pink ค่ะหวานหวานแบบผู้ดีดูดีดูมีฐานะ ได้ลุคดูแพงแน่นอนเพราะเป็นชมพู rose brown นะคะชมพูกะปิค่ะ นี่คือสีชมพู Cape Pink ของ Candy Flower หนูขอพาไปดูขนาดว่าคือจุแล้วดียังไงกว้าง 9 นิ้วค่ะสูง 6.5 นิ้วฐาน 5.5 กางมาแบบนี้หนูขอพาไปดูใกล้ๆชัดๆกางแบบนี้เลย เย็บติดนะคะ ทุกมุมค่ะ แน่นๆหรูหราทุกจีบมุมเป็นกระเป๋าครอสบอดี้ที่เหมาะกับผู้หญิงมากๆนี่คือสีชมพู Cape Pink ค่ะ ทุกขอบมุมนะคะหนังวัวแท้ตัดหนังวัวแท้ค่ะหนังแท้ 100% ปลายหางซิปหนังวัวแท้ สัญลักษณ์ ของ Candy Flower ค่ะใบ clover สัญลักษณ์ของรักแท้และความโชคดีทุกมุมทุกจุดนะคะซิป คู่ขนาน3เส้นตึงๆแน่นๆหนาๆเกรดพรีเมียมซีฟันแน่นๆแบบนี้ต้องสั่งผลิตเท่านั้น นี่คือ Zoey ในความดีงามความจุและนี่คือสีชมพู Cape Pink เห็นชัดเจนเลยค่ะสวยมากๆหวานดูดี หวานดูภูมิฐานมีฐานะ หนูขอไปใบที่ใส่ของไว้ให้พี่ดูในกรมท่า blue sapphire ถ้าพี่ใส่สายสะพายยาวจะได้รุก สามารถปรับเลื่อนระดับสั้นยาวได้นะคะความทะมัดทะแมงเรารูดขึ้นมาใต้ หน้าอกตรงนี้ และจะเป็น cash bag ในกรมท่า blue sapphire เรามาดูความจุด้านในกันดีกว่า ที่หน้าตานะคะทุกขอบมุม ตัดด้วยหนังวัวแท้แบบนี้ค่ะ ความกว้าง 9 นิ้วนี่คือกำลังดีมากๆรูดรื่นมากค่ะพี่ค่ะ ตึงๆแบบนี้เลยเกรดพรีเมียมเท่านั้นและด้านในค่ะ จุแบบนี้ด้านช่องหน้าตรงนี้นะคะปุ๊กใส่เป็นธนบัตรเป็นแบงค์พันนั่นเองนะคะกางได้แบบนี้ ตรงนี้ก็ 20,000 กว่าค่ะจุได้มากกว่านี้อีกนะคะพี่จะเห็นช่องเนี่ยยังเหลือหลวมๆและตรงช่องกลางกระเป๋าตรงนี้พี่สามารถใส่เป็น พาสสมุดเดินทาง สมมุติว่าเดินทางได้แล้วนะคะโทรศัพท์มือถือ book bank ตรงนี้คือจุมากเพราะว่าเราสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวขนาด 8 นิ้วและ 7 นิ้วได้ด้วย ช่องเกล็ดตรงนี้ค่ะที่ใส่ บัตร การ์ดบัตรจอดรถนะคะบัตร credit card บัตรโดยสาร BTS ได้หมดค่ะเรียงไว้ตรงนี้เพื่อให้พี่สะดวกใช้งาน เรามาช่องถัดมา ช่องที่ 2 ตรงนี้ หนูใส่เป็นกล่องแว่นสายตา อ้วนๆแบบนี้เลย power bank เจลแอลกอฮอล์ล้างมือคือจุมาก รุ่นนี้คือจุมากแล้วก็ซองหน้ากากอนามัยอยู่ตรงนี้ อยู่ในช่องนี้ ขอเปิดไว้เลย อยากให้พี่เห็นถึงความจุ มาช่องสุดท้ายนะคะ เห็นหนูรูดแล้วนะ รูดรื่นมากๆ กระเป๋าสตางค์ยาวค่ะ ขนาด 8 นิ้ว และ หนูขอออกก่อนแป๊บนึง ขอโชว์ตรง สายคล้องเกี่ยวพวงกุญแจ หรือกระเป๋าเศษสตางค์ใบเล็กอยู่นี้นะคะ อยู่ทางด้านหลัง ซิปด้านหลังตรงนี้ ใส่เป็น book bank หรือโทรศัพท์มือถือในช่องนี้ได้ค่ะ เพราะกว้างลึกมือกว้าง กลางกว้างแบบนี้เลย อยู่ทุกอย่างทุกซิปทุกมุมอยู่ด้านในนี้ทั้งหมดภายใต้ ใบเดียว เหมือน 3 ใบนะคะ คุ้มมากๆ นี่คือ Zoey ในจุดเด่น แล้วพอพี่ใส่ พี่คิดดูว่าจุกลางกว้างแบบนี้เลย แน่นๆ ด้านในค่ะ ซับในสีเทามันเงาหรูหรา 12 สีนะคะ ด้านในจะเป็นสีเทามันเงาหรูหราแบบนี้ค่ะ สวยหรูมากๆ รูดรื่นมาก เก็บทีละช่องเลยค่ะ ป้าย อ๋อติดสายป้าย รูดรื่นมากค่ะ รูดรื่นมากค่ะกี้ติดสายป้ายนะคะ แล้วก็รูดรื่นมากค่ะ ตึงเป็นส่งเป็นมุมแบบนี้ ด้วยคุณสมบัติของเนื้อไนลอนรีเฟกเกรดพรีเมียมค่ะ เนื้อเม็ดสีแน่นๆแบบนี้ นี่คือกรมท่า blue sapphire นะคะ มันเงาหรูหรามีเสน่ห์มากๆเลย เป็นทรงมากๆด้วยผ้าเนื้อไนลอน ต้องเบอร์นี้ค่ะ และที่สำคัญยังกันน้ำได้ 90% น้ำหนักเบามากนะคะ Zoey 360 กรัมเท่านั้น สายสะพายยาว 1 เส้น เพราะว่า Zoey ยืดหยุ่นขั้นสุด ในการที่พี่จะเกี่ยวคล้องสายสะพายยาวเข้ามุมตรงนี้ และเข้ามุมตรงนี้ค่ะ เพื่อจะเป็นครอสบอดี้ขนาดพกพาที่ใส่จุแบบนี้เลย สายสะพายยาวเป็นเนื้อไนลอนทอนิ่มเกาะบ่าค่ะ ปรับระดับสั้นยาวได้แน่นอนแบบนี้อย่างที่ปุ๊กสะพายครอสบอดี้อยู่นะคะ 12 สีนะคะ ในรอบผลิตนี้ทุกสีสวยมากใช่ไหมคะ พี่ๆสนใจสีไหนนะคะ พร้อมในโปรทั้งลดและแถมที่ปุ๊กมีให้มาฝากตอนนี้ทักหาพี่มินได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ